นี่เราก็อยู่กันที่ Artify หลังเซ็นทรัลพระราม 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสร้างงานศิลปะจากการสาดสีใส่กำแพงกัน ถ้าสาดสีแบบธรรมดาเนี่ยมันก็จะธรรมดาเกินไป เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปิดตาสาดสีแล้วดูซิว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงทุกคนตามมาดูเลย เข้ามานะฮะก็จะได้ชุดแบบนี้เลยนะครับ เป็นชุดกันเปื้อนนะครับผม นี่คือรูปก่อนที่เราจะปิดตาปาสีนะครับ หลังจากนี้นะครับรูปนี้จะสวยขึ้นหรือแย่ลงมาดูกันว่าเป็นยังไง Let's go ตอนนี้นะทุกคนผมไม่เห็นอะไรแล้วจริงๆนะครับ ลูกแรกนะฮะแบบไม่มองนะครับผมดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้สีอะไรอ่ะ
สีดำค่ะ
สองลูกนี่โดนไหมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยรู้ทีเดียวค่ะ
จบไปแล้วนะสำหรับการปานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตรงโซน Art Balloon Shot กันต่อนะครับผม Let's go มาครับต่อที่ Art Balloon Shot ตอนนี้ลูกโป่งนะอยู่ข้างหน้าผมเลย เสียงมันปักหัวใครไม่รู้จะไม่มีใครเป็นอะไรที่นี่ใช่ไหม
เลย ไม่มีเลย
ข้างซ้ายข้างขวา
ขอแบบนี้เลย
แค่ได้ยินเสียงผมก็รู้แล้ววันนี้น่าจะลูกสีฟ้า
ไม่ใช่
เรามาดู abstract art จากการปิดตาของผมนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง Let's go นี่ก็คือผลงานจากการปิดตาปาโป่งของผมนะครับ จริงๆนอกจากปาโป่งแล้วเนี่ยก็จะมีถึงฉีดยานะปืนฉีดน้ำแบบไดกอล์ฟก็มีนะฟาบแล้วแบบว่าสาดกำแพงอะไรเงี้ยมีหมดทุกรูปแบบนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถจองคิวได้เลยนะครับ รับประกันว่าคุณจะได้ผลงานศิลปะ abstract เนี่ยครับไปฝากทุกคนแน่นอนนะครับ จองมาได้เลยนะจ๊ะเจอกันจ้า